จริงครับ เพราะว่าคนเราเวลาออกกำลังกายหนักหรือออกกำลังกายมากเกินไปนะครับจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อล้านะครับ ซึ่งหัวใจเนี่ยก็ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายหนักเกินไปก็ทำให้หัวใจเนี่ยเกิดความล้าได้นะครับและทำให้เรื่องของหัวใจวายได้ สำหรับอายุที่ถือว่ามีความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคหัวใจนะครับสำหรับผู้ชายก็คืออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับทุกอายุนะครับก็มีความเสี่ยงได้ถ้าเราดูแลพฤติกรรมตัวเองไม่ดี เรื่องหลอดเลือดหัวใจตีบเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ครับ เพราะดูได้จากการที่มีคนที่มีประวัตินะครับ หรือมีประวัติครอบครัวเนี่ยเป็นโรคหัวใจนะครับ โดยเฉพาะเป็นประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจในคนที่อายุน้อยๆเนี่ยนะครับ เขาก็ยิ่งมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยมากขึ้น โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็เป็นโรคหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดที่มีความผิดปกติได้นะครับทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบตามมาได้ โรคประจำตัวที่ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมากขึ้นเนี่ยนะครับถ้าแก่หนึ่งก็คือความดันโลหิตสูงนะครับสองก็คือไขมันในเลือดสูงสามก็คือเป็นเบาหวานนะครับสี่ก็คือภาวะอ้วนนอกนั้นเนี่ยก็อาจจะเช่นการสูบบุหรี่จัดนะครับหรือการขาดการออกกำลังกายก็ทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นครับ